ซอพินเพลงนะคะ สำหรับสำหรับแม่คนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า ประทับใจค่ะ เพราะว่า แม่แม่เป็นคนขยันนะคะ เห็น
กลัวเหรอ
เห็นแม่ เห็นแม่ทำงานแล้วก็
แน่ๆเลย
ทำงาน กลับจากโรงเรียนก็แม่แม่ก็
กด
ไปทำ
เปิดไหมลูก
ทำงานทำ ทำสวนนำผักไร้สารพิษเพื่อ เพื่อให้พวกหนูเพื่อให้ เพื่อให้พวกเราทานกัน แม่ไม่อยากไปซื้อ แม่ แม่ไม่อยากไปซื้อ ซื้อซื้อผักของข้างนอกมาทาน เพราะเพราะว่ามัน มันมีสารพิษค่ะ ก็เลยก็เลยต้อง ต้องปลูกปลูกเอง ก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ อยู่ที่บ้าน แล้วก็ อยู่ที่วัดก็อบอุ่นนะคะ อยู่ที่วัด หนูบอกตามตรงนะคะ บอกว่า ไม่ ไม่รู้สึกคิดถึงบ้านเลยค่ะ เพราะว่า มีไม่มีเวลาจะคิดค่ะ มีอย่างอื่นที่ว่าต้องทำ ก็มีแค่นี้นะคะ รักแม่มากค่ะ
ก็ ก็ภูมิใจมากค่ะที่มีลูกที่ดี แล้วก็คิดว่าตัวเองถ้าเป็นเด็กนะก็อยากอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต ก็คิดว่ามีลูกถ้าลูกเป็นคนดีช่วยสังคมไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าก็อยู่ได้ก็อยากก็บอกว่าก็อยากจะอยู่ที่นี่แล้วก็อยากจะเป็นครูถ้าเป็นไปได้ก็ยินดีค่ะ อยากจะเป็นครูที่นี่ ก็พูดอย่างนั้นนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
ขอโอกาสครับ ผมก็ โอมนะครับ อยู่ตอนปีนี้ก็อยู่ม สี่ นะครับ แม่ให้พูดอยากให้แม่อยากฟังก็จะพูดให้คุณแม่ฟังนะครับว่า ก็ ตั้งแต่เล็กจนโตก็ อยู่กับแม่มาก็ได้สิ่งดีๆจากแม่เยอะครับ ก็ ประทับใจแม่ตรงตรงหนึ่งตรงที่ว่า ตอนนั้นก็ แม่มีปัญหา ชีวิตช่วงหนึ่ง ตรง ตรงจุดนั้นเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ว่า อ่า เห็นแม่ครับ เห็นแม่ต้อง อดทนแล้วก็ ต่อสู้กับ ปัญหาตรงนั้นนะครับ ว่า จนจนทำให้ ตัวเองก็ แม่แม่เองก็ เป็นอะไรอ่ะ เป็น สิ่งที่ที่แม่รับไม่ได้ ก็เห็น เห็นแม่ตรงนั้นเนี่ย ความรู้สึกของเราที่เป็นลูกครับ ไม่อยากให้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เห็น มาตลอดจนปัจจุบันนี้นะครับก็ แม่เป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทน ต่อสู้อุปสรรคมาได้ ก็ ประทับใจแม่มากครับ ก็อยากจะบอกแม่ว่า อยู่ที่นี่มาสี่ปีเนี่ย ความรู้สึกที่รักแม่ก็ รักนะครับ แต่โตขึ้นมาก็ ก็มันเป็นความรู้สึกที่ว่า รักแต่เราก็โตมาแล้วเราก็เก็บบ้าง ก็ มีบ้างที่ไม่ได้ติดต่อหรือว่าอะไรก็แม่ก็น้อยใจก็อยากจะบอกแม่ว่า ก็โตแล้วแล้วก็ พยายามช่วยเหลือตัวเองให้ดีที่สุดอยู่ที่นี่ก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็ อยู่ที่นี่จะทำความดีก็เป็นของขวัญวันแม่ปีนี้ครับแค่นี้ครับ
ขอโอกาสค่ะ กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปท่านสิกขมาศค่ะ ขอเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่าน พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน แล้วก็เด็กๆลูกๆทุกคนนะคะ แม่โอมค่ะ คือ ไม่ ยังไงคะพระคุณท่านคือว่า เอ่อสามปีที่โอมมาอยู่ที่นี่อดทนที่จะไม่ไม่คุยกับเขาในในในเปิดใจในที่สาธารณะครั้งนี้ขอเปิดใจเพราะคิดว่าโอมโตที่จะรับรู้ความรู้สึกของแม่ได้แล้วท่ามกลาง ฝูงชนขนาดนี้เอ่อจริงๆแล้วชีวิตครอบครัวพ่อพ่อเขาเป็นทหาร ทีนี้ราชการทหารส่วนใหญ่จะออกชายแดนโอมอยู่กับแม่ ปู่ย่าตายายรอบข้างมีผู้หญิงทั้งนั้นเลยมันมันเป็นแต่ผู้หญิงอะค่ะ อืม สองปี อยู่ โอมโอมโอมได้สองปีก็ก็เจออโศกแล้วค่ะ ก็ไปช่วยงานที่ชมลอ รอบข้างโอมก็มีแต่ผู้หญิงชมลอตอนนั้นก็มีป๊อก ป๊อกหินไฟ มีคุณอำนาจอย่างเงี้ย จะพูดยังไงอะคะ ทุกสิ่งที่โอมเป็นก็คือตรงนี้ที่เป็น นะคะ อ่า ยังไงอะคะท่าน ดิฉันจำคำสัมภาษณ์ของพระคุณท่านตอนตอนเตรียมม สี่ได้ท่านถามดิฉันว่า คุณมาที่นี่แล้วต่อไปคุณไม่ต้องใกล้ชิดลูกได้ไหมแบบให้ห่างกันไม่ต้องมาจับกัน ปากดิฉันตอบว่าได้ดิฉันตอบว่าได้แต่ใจดิฉันบอกว่ามีทางเดียวที่ท่านจะให้ดิฉันไม่กอดโอมได้คือท่านต้องเอาโอมเป็นนักบวชให้ได้ดิฉันไม่สามารถจับตัวโอมได้ละ ทางเดียวเท่านั้นค่ะดิฉันฝากได้เลยว่า ความรู้สึกของ แม่ เราโอมโอมกับแม่ไม่เคยจากกันเลย จะไปไหนสองปีที่ไปเจออโศกปลุกเสกพุทธาอุ้มเข้าไปตลอดอุ้มเข้าไปหมดไม่ชีวิตเราไม่เคยห่างกันเลยไม่เคยห่างกันไม่เคยจะ แม่อยู่ที่โน่นแม่ ที่สีมาอโศกแม่ก็ทำอย่างที่โอมทำ วันแรกที่โอมมาอยู่ที่นี่ โอมเขาเป็นเด็กที่กินเก่งอะค่ะ เขาจะกินตลอดมาห่วงที่นี่คือเรื่องการการกินเขาอยู่ที่บ้านเขาอยากกินอะไรเขาก็ได้กินเขาจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่มาอยู่ที่นี่โอมต้องกินเป็นมื้อ โอมต้องทำอะไรที่เป็นอะไรอย่างเงี้ย โอมชอบอะไรแม่รู้แม่อยู่ที่โน่นแม่กินไม่ลงเลยอะไรที่โอมชอบแม่ตัดทิ้งหมด แม่ไม่กินกินไม่ลงจะกินทีคิดถึงไอ้ป่านนี้ลูกเรากินอะไรกินไม่ลงค่ะ ช่วงแรกเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนไม่กล้าบอก สมณะที่โน่นบอกให้โอมเอาโอมกลับบ้านเถอะไม่งั้นคุณคุณเอื้อภัยตายแน่ เรียนบอกถ้าถ้าเอาโอมกลับมาที่ฉันบอกว่าเรียนต้องเข้มแข็งอะค่ะนี่ก็เข้มแข็งไม่ไม่ให้ส่งข่าวมาทางนี้ไม่ให้ปฐมอโศกรับรู้ว่าดิฉันเป็นยังไง มันก็ทนไปที่ฉันบอกว่าถ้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 าเราไม่เข้มแข็งโอมต้องกลับมาดิฉันก็ตัดใจจากตัวเองไปทำให้เข้มแข็งขึ้นเนี่ยก็โอเคดีขึ้นดีขึ้นได้สมณะได้อะไรทุกคนดูแลดิฉันก็ดีขึ้น อยากบังเอิญแม่แม่ที่ชุมชนนี้ ถึงพี่หมอหมอฟากฟ้าหนึ่งอะค่ะ โอมโอมกับพี่หมอนี่รู้จักกันตั้งแต่โอมอายุสี่ปีดิฉันไม่ทราบว่าเป็นมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมเป็นเรื่องของอจินไตยยังไงไม่รู้ทำไมถึงโอมมามามาเจอพี่หมอแล้วพี่หมอต้องมาเป็นเป็นแม่ในชุมชนทั้งทั้งที่โอมกับพี่หมอเนี่ยตอนนั้นโอมอายุสี่ปีก็วิ่งตามพี่หมอตอนที่พี่หมอยังยังอยู่ที่สูงเนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เมื่อตอนโอม อายุได้เจ็ดปีตอนนั้นป่วยหนักเข้าจะเข้าโรงพยาบาลแล้วแหละดิฉันถามว่า เล็กๆนะคะเขาก็เป็นเด็กอะค่ะ เขาบอกว่า สมมติถ้าเกิดแม่ตายไปเนี่ยบนเส้นทางสายนี้ที่แม่พาโอมทำเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเกิดโอมโตมานี่แม่ขอโอมเป็นนักบวชได้ไหมโอมบวชให้แม่ได้ไหม โอมเขาก็เด็กอะค่ะเขาก็ตอบว่า ขอให้โอมไปศึกษาข้างนอกสี่ปีแล้วโอมจะกลับมาบวช <laughs> นะคะ แม่อยากจะพูดว่าความหวังของแม่คือตรงนั้นก็จริงแต่ถ้านะเหตุการณ์ ตรงนี้และอนาคตข้างหน้าเป็นเรื่องของวิบากกรรมยังไงก็ก็ก็สุดแล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ โอมก็รู้ว่าอะไรเป็นทรัพย์แท้ที่จะติดตัวโอมไปอ่ะแม่แม่ก็รู้แม่แม่ก็ทำให้โอมเห็นว่าทรัพย์สินเงินทองเมื่อตอนที่แม่อยู่แม่เก็บออมอะไรโอมก็เห็นแต่นั่นมันไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตน่ะมันมันเป็นอะไรที่มันนอกเหนือ นอกเหนือความจำเป็นของเรา <laughs> นะคะ ก็ก็ฝากไว้ว่าเมื่อตอนมหนึ่งมสองเขียนจดหมายไปหาแม่เขาจะระบายทุกสิ่งทุกอย่างได้จะเห็นภาพพจน์ของที่นี่หมดเลยว่าอะไรเป็นอะไรก็รู้เราก็ตอบเข้ามาโอมพอมสองมสามคำพูดที่เขียนไปรู้สึกว่าเขาโตขึ้นเขาจะกลายเป็นว่าเขาสอนเราเขาให้กำลังใจเราต่างคนต่างสู้เราอยู่ที่โน่นเราสู้เหมือนกันตื่นแต่เช้าแม่ก็ทำมันมันเหมือนกันหมดเลยทีนี้พอเขากลับไปบ้านเขาจะบอกว่า อยู่นี่ก็วัดอยู่โน่นก็วัดไปถึงบ้านเขาไม่อยู่บ้านก็ไปบ้านคุณตาคุณยาย อย่างละห้าวันบ้านคุณปู่คุณย่าเขาก็ต้องกลับมาที่นี่แล้วเขาขอพักผ่อนบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็ ดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันบรรยายอะไรไปบ้างนะคะเนี่ยดิฉันไม่ไม่ทราบว่าพูดอะไรไปแต่ความรู้สึกของคนเป็นแม่ก็คือตรงนี้แต่ถ้าโอมเป็นไปไม่ได้แม่ก็ไม่ได้คาดคั้นอะไรโอมมากแม่ก็หวังไว้ว่า ถ้าโอมทำได้แม่ก็ ก็ภูมิใจนะคะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาระยะเวลายังเหลืออีกนานโอมก็ค่อยๆศึกษาไปทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นเด็กที่เชื่อฟังของที่นี่เชื่อฟังคำสั่งสอนของทุกๆคนเคารพกับทุกๆคนนะคะ ก็คงมีแค่นี้ค่ะ
สาธุครับ ใคร มีท่านใดไหมครับ
ขอโอกาสค่ะ
เชิญครับ
ก็ <laughs> ก็อยู่มาตั้งสี่ปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่เคยได้เปิดใจก็คราวนี้จะขอเปิดใจ ก็เป็นเด็กเป็นเด็กที่ไม่มีแม่มาตั้งแต่เล็กนะคะ พ่อกับแม่ก็แยกทางกัน ก็อยู่กับพ่อค่ะ พ่อก็เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งเพื่อนที่รู้ใจอะค่ะ ตอนเป็นเด็กพ่อก็ไม่เคย ไม่เคยเป็นคนที่ตามใจเราอยากได้อะไรเราก็ไม่ได้ พ่อเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยพ่อจะชอบตีมากเลยค่ะเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่า พ่อแกล้งเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับพี่ชายเนี่ยพ่อจะไม่ค่อยตีไงคะแต่ว่าหนูเนี่ยจะโดนตีบ่อย แล้วก็ พ่อตีทีไรเนี่ยก็จะบอกว่าคิดในใจว่า คิดในใจแต่ไม่เคยพูดออกมาว่าหนูเกลียดพ่อนะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบก็จะไปอยู่บ้านป้าบางครั้งก็ป้าเวลาโดนตีป้าก็จะไม่แย่งไปจากพ่ออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีคนมาแย่งเนี่ยหนูคงตายคามือพ่อแน่ๆเลยค่ะเพราะพ่อหนูตีแต่ละครั้งเนี่ยตีแต่ละครั้งมันไม่ใช่ธรรมดาค่ะ แต่ก็ตอนเด็กๆเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าพ่อตีเพราะความรักอะไรเงี้ยค่ะ จะคิดตลอดว่า พ่อผิดเราถูกอะไรเงี้ยค่ะ พอ พออยู่ป สี่ แม่พ่อเนี่ยก็ไปแต่งงานใหม่ตอนนั้นหนูรับไม่ได้ หนูไม่อยาก หนูไม่อยากเรียกแม่เลี้ยงหนูว่าแม่หนูเกลียดพ่อ แต่รู้สึกว่า ก็พยายาม พยายามที่จะทำใจมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ พอเราอยู่นานก็พอเข้าใจว่าพ่อทำอย่างนั้นเพราะอะไร พ่อส่งมาเรียนที่นี่ ตอนแรกหนูก็มาด้วยความเต็มใจ แต่พอหนูเจอปัญหาหลายๆอย่าง หนูคิดถึงหน้าพ่อ หนูก็เริ่มคิดเข้าข้างตัวเองแล้วว่า พ่อไม่ได้รักเรา พ่อส่งเรามาเพื่อที่ว่าพ่อต้องการให้ผลักไสเราออกมาจากบ้าน เขามีลูกของเขาเขาคงไม่สนใจเรา แต่ซึ่งทั้งที่ว่าคิดอย่างนั้นไปเองฝ่ายเดียวโดยไม่ ไม่เคยถามถึงความรู้สึกพ่ออะค่ะคิดไปเอง เวลาเราหมดกำลังใจเราท้อใจเราต้องการอยากจะปรึกษาเราไม่อยากเข้าหาใครแล้วเราจะคิดถึงพ่อ คิดได้ไหมแบบว่าพ่อเขียนโทรศัพท์มาคุยกับหนูบ้างนะหนูมีปัญหาพ่อก็ไม่โทรมา ก็เลยคิดว่าตอนนั้น พ่อคงลืมเราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ พอพอโตขึ้นมาเรื่อยๆความรู้สึกอย่างนั้นมันแบบ มันทำให้เราเราพอจะคิดได้แล้วว่าเขาทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่หนูโตมาหนูพูดได้เลยว่าหนูไม่เคยทำอะไรให้พ่อภูมิใจ หนูได้แต่เรียกร้องกับพ่อ หนูหนูเห็นเพื่อนมีอะไรหนูก็อยากจะมีหนูเรียกร้องกับพ่อโดยที่ไม่คิดถึงพ่อ พ่อลำบากแค่ไหนหนูไม่เคยรู้หนูรู้แต่ว่าหนูจะเอา บางครั้งกลับไปบ้านหนูเห็นพ่อซื้อของไอ้นั่นไอ้นี่ให้น้องหนูอยากได้ อยากจะให้พ่อซื้อให้ แต่หนูก็ไม่กล้าพูดแล้วก็คิดไปเองด่าพ่อเองฝ่ายในใจคนเดียวว่าพ่อไม่ได้รักเราพ่อมีน้องคนใหม่พ่อลืมเรา เราอ่ะมันเป็นลูกที่ไม่ดีแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยทำอะไรให้พ่อภูมิใจสักอย่าง จนทุกวันนี้หนูคิดได้แล้วค่ะว่า หนูตั้งกับตัวเองไว้แล้วค่ะว่า ตั้งแต่เล็กจนโตมาพ่อให้หนูทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อเป็นคนที่พูดหวานไม่เป็น หนูก็เลยตั้งใจกับตัวเองไว้ว่า พ่อหนูให้มาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หนูเพียงพอแล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกแบบ จะให้พ่อทอดทิ้งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคือ หนูอยากจะอยู่วัด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อให้รู้สึก มันไม่มันมันไม่ได้ขาดเกินอะไร หนูอยาก อยากจะอยู่วัดอยากจะทำตัวให้ดีๆ พยายามที่จะไม่รบกวนพ่อ หนูอยากเสียสละตรงที่ว่าหนูถึงหนูไม่ไม่ไม่ได้เรียนไม่เป็นไรหนูอยากให้น้องหนูได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูอยากบอกนะคะว่า หนูจะอดทน หนูจะทำพยายามทำความดี หนูจะไม่หนูจะไม่อายในการที่จะทำความดี นี่อยากบอกอีกอย่างว่าหนูรักพ่อค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ขอขอขอเชิญคุณพ่อผูกใจลูกหน่อยครับ คุณพ่อมีอะไรจะกล่าวหน่อยไหมครับ ไม่มีก็ผ่านเลยไปเลยครับ
ขอโอกาสค่ะ หนูเกดนะคะ จะมาขอเปิดใจแม่ค่ะ ตั้งแต่เกิดมานะคะ ยังไม่เคยบอกว่าหนูรักแม่เลยนะคะ อยู่บ้านมา บางครั้งหนูจะดื้อบ่อย แม่ก็ ชอบว่าชอบบ่นให้ บ่นให้หนูแต่คนเดียว หนูคิดทำไมแม่ไม่ยอมบ่นให้พี่มั่ง น้องทำไมไม่บ่นให้ทำอะไรก็บ่นแต่ให้เรา บางครั้งก็อยากจะ ไม่มีแม่จะดีกว่า มีแม่อย่างนี้น่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะ แต่พอ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่หนูไม่สบายค่ะเป็นมะเร็งค่ะหนูต้องอยู่บ้านกันตามลำพังอย่างเงี้ยค่ะแม่ไปโรงพยาบาลบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นานๆครั้งแม่จะกลับมาไปหลายๆครั้งเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเป็นห่วงแม่คิดถึงแม่ ทำไมแม่ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วพอมาอยู่ที่นี่ ก็ยิ่งเป็นห่วงคิดถึงไปใหญ่ว่าแม่จะเป็นยังไงอยู่บ้านจะทำอะไร จะเป็นจะคิดถึงเราบ้างไหม รู้ไหมลูกอยู่ที่นี่คิดถึงแม่ มากแค่ไหน พ่อจะเป็นยังไง แล้ววันนี้หนูก็อยากบอกว่า หนูรักแม่ค่ะแค่นี้ค่ะ
สาธุครับ
ขอโอกาสครับ ผมปุ๊เย็นไทยครับ ผมก็ แม่ถึงถึง ปีนี้แม่จะไม่มานะครับ ทุกปีแม่ก็มาสายทุกปีแล้วครับ ผมก็ถึงว่าแม่จะไม่มานะครับ แต่แต่ผมก็ ก็ แม่ก็คืออยู่ในใจเรานะครับ ผมก็มี กร ให้แม่ทุกทุกท่านนะครับ เพราะทุกท่านเหมือนแม่ผมนะครับ กรชื่อว่ากราบแม่นะครับ ขอนอบน้อมก้มกราบแทบเท้าแม่ พระคุณคอยปกแผ่ทุกสถาน จะขึ้นเขาบุกป่า ฝ่าลำธาร พระคุณท่านตามไปไม่ผันแปร เมื่อยามสุขแม่ก็สุข ด้วยทุกครั้ง เมื่อยามทุกข์แม่ก็นั่งคอยปกแผ่ ไม่มีใครใครที่ไหน มาเหลียวแล เห็นแต่แม่นั่งเฝ้าทั้งเช้าเย็นแค่นี้ครับ
สาธุครับ
ขอโอกาสครับ ผมหนึ่งธีรพงศ์ศรียงสานะครับ ลูกลูกผมเป็นลูกครูดมศรียงสานะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมอยู่ม หก แล้วครับตอนนี้ วันนี้วันสิบสองสิงหานะครับ ผมอยู่มาปีนี้เข้าปีที่หกครับ ผมไม่เคยพูดเลยครับ ไม่เคยพูด ในงานอย่างนี้นะครับ ผมพยายามพยายามไม่อยากพูดอะก็เป็นคนที่เขินๆครับ ก็รู้ว่า รักก็รักนะครับแม่ ก็ใครจะไม่รักแม่เราล่ะครับ นะครับ ก็วันนี้ หลายๆสิ่งหลายอย่างครับที่อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กมา ไม่ได้เคยขอโทษแม่เลยนะครับ จะเล่าจะพูดให้แม่ฟังแต่เด็ก สมัยอยู่ป สาม ดูโฆษณาหมัดโอวัลตินครับผมอยากได้มากครับ หมัดโตๆโหเห็นในทีวีผมอยากได้อยากได้ใจจะขาดครับเห็นเขาเล่นอยากสนุกบ้าง พ่อเลยบอกให้ไปรดน้ำผักเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ผมก็ไปรด รดแล้วก็ พ่อก็ก็ตกลงกับพ่ออย่างนั้นแล้วก็ตกลงเอา พอไปซื้อแล้วครับ ที่บ้านไม่มีขายต้องเข้าเมืองครับ ก็นั่งรถไปกับแม่ฝนมันก็ตกพาแม่ไปลำบากลำบน <laughs> ฝนตกขึ้นรถเมล์อะไรก็อยากได้ไม่สนใจอะไรครับ พอได้มาแล้วครับกลับมานั่งที่รถ รู้สึกว่า ได้มาแล้วทำไมเรา ไม่ดีใจกับสิ่งที่เราได้มาแต่กลับรู้สึกว่า ผมผมเสียใจครับรู้สึกว่าเสียใจ เสียใจ ผมไม่อยากร้องไห้เลย รู้สึกเสียใจที่ว่าที่พาแม่มานั่งลำบากลำบนขึ้นรถเมล์อะไรไม่เคยไม่เคยเข้าเมืองครับคนรอบข้างมาด่ามาอะไรนี่นั่งบ้านนอก ด่าแม่ผมเลย ถ้าผมโตกันแล้วผมด่าคืนแล้ว เด็กอยู่ครับ หลังจากนั้นมาก็เลยรู้สึกว่า อยากอยากจะทำอะไรพูดในใจว่า อยากจะ อยากจะตั้งใจทำอะไรให้ให้แม่ดีๆหน่อยครับ แต่ว่าผมพูดในใจครับ พูดในใจมันทำไม่ได้ครับ วันนี้ผมต้องพูดครับ หลังจากนั้นมาพี่ชายผมมาเข้าสมาธิขา ก็เลยตั้งใจว่า ผมต้องมาครับมันดีครับตามสิ่งที่ดีให้แม่เห็น ผมอยากทำอยู่ครับ พอเข้ามา ก็มาเอาปัญหาให้แม่อีกครับ อยู่ม สี่ครับ ไม่กลับบ้านครับ แม่ก็รู้ว่ามีปัญหาอะไรครับ ผมไม่พูดครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเอาปัญหาไปให้แม่ผมจะแก้เองอะไรเองครับ แม่ก็เป็นห่วง ใจจะขาดผมก็ ผมก็ทำด้วย จิตใจที่ผมทำตามกิเลสเองที่ว่า ผมอยาก ผมไม่รู้ผมไม่นึกถึงใครครับ ก็มีผู้ใหญ่ช่วยดูแล ปัญหานั้นก็ผ่านไปด้วยดีครับ แต่ทุกวันนี้สิ่งที่ผมยังทำไม่ได้ก็คือว่า แม่เขา แม่เขา คือผมอยู่ในครอบครัวที่ที่รู้ว่าพ่อก็มีแม่ก็มีคนเดียวพ่อก็มีคนเดียวครับพ่อแม่ก็ไม่แตกกันครับ ผมมาฟังน้องนุชวันนี้แล้วผมรู้สึกว่า ผมได้อะไรเต็มที่แล้วครับทำไมแล้ว ผมจะไปเรียกร้องอะไรอีกครับ ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในครอบครัวที่ดีแล้วครับแล้วผมก็ไม่รู้สึกว่าผมอยากจะไปเรียกร้องอะไรแล้วครับ ผม เอาแต่ใจเรียกร้อง แม่ก็ จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ก็ รู้สึกว่าแม่เป็นห่วงเรามากครับแต่ผมไม่เข้าใจในความรู้สึกว่าแม่เป็นห่วงผมครับ ผมเข้าใจแต่ผมกลับรู้สึกว่าผมทำไมไปรำคาญแม่ครับ ผมเกิดจิตอย่างนี้ได้ไงครับผมไม่เข้าใจครับ แม่จะผมจะกลับบ้านแม่จะเอากับข้าวอะไรให้ผมถือไปผมอายคนครับ แม่แม่จะให้ผม มากับข้าวอะไรห่อหมก ข้าวเหนียวให้ผม แต่ผม ผมน่าจะผมก็เลยคิดได้ว่า มันเป็นความหวังดีของแม่เราครับ ผมรู้เลยครับว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนรักเท่าแม่ผมครับ แฟนยังหาไม่ได้เท่านี้เลยครับ แม่ผมรักมากกว่าครับ ก็ วันนี้นะครับผมอยู่ม หก แล้วครับม หก ก็ ผม พอผมขึ้นม หก ผมรู้สึกว่าอะไรอะไรหลายอย่างที่ผมผ่านมาจากม ห้า แล้ว แล้วผมไม่ได้ทำครับ มันเป็นความรู้สึกที่เสียดายนะครับ ผมอยากให้ฝากให้น้องๆนะครับ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ในสมาสิกขานะครับให้ ให้รีบทำดีกว่าครับ ทำให้แม่ภูมิใจเมื่อเราอยู่ในสัมมาสิกขานะครับ แม่เขาจะภูมิใจมากกว่านะครับ อันนี้ผมก็ ก็พูด แต่จะพูดให้แม่ฟังหน่อยครับ ก็ คิดว่า ผมก็รู้ว่าแม่ผมรักรักผมมากครับ แต่ผม ผมก็รักแม่เหมือนกันครับแต่ผมพูดพูดไม่เป็นครับ พูดไม่ออกว่าจะรักแม่มันเขินครับ ครับก็ อยากให้แม่รู้วันนี้ก็แล้วครับ ให้แม่จำไปตลอดก็ โอเคครับแค่นี้ครับ
สาธุหนึ่งให้แม่หน่อยเต้ อ่า ให้แม่พูดบ้างเต้
ขอโอกาสนะครับ ผม อักนะครับ ก็ม หกมาก็ เปิดใจ ครั้งแรกนะครับ ความรู้สึก ที่ มีต่อคุณแม่นะฮะ ผมก็ รักคุณพ่อคุณแม่นะครับ แม่นี่ จะให้โอกาสผมคิดเอง ในชีวิต ที่จะไปไหนไปไหนให้คิดเอง ให้โอกาสคิดมาตลอดนะครับตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ม หก จะไปไหนก็แล้วแต่นะฮะป หก ผมก็ ตัดสินใจมา เรียนที่สมาสิกขานะครับ ตั้งใจเข้ามา เพื่อทำตัวให้ดี ขึ้นกว่า เดิมนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกผม ก็เกเรครับ แต่แม่แม่จะไม่ค่อยรู้ด้วยครับ อยู่ป หก ห้องเรียนก็ไม่ค่อยเข้าครับ แต่ก็ไม่บอกให้แม่รู้ครับ นี่เพิ่งเพิ่งจะรู้นะครับแม่ เพราะว่าป หกผมก็เกมากครับ ไปกับเพื่อน ยกพวกตีกันบ้างก็มีครับ แต่ เก็บเงียบครับแม่ไม่ไม่ไม่รู้ แต่ก็ ยาเสพติดอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็มีแต่ยกพวกตีกันเฉยๆ ตามภาษาเด็กนะครับ มาอยู่ ที่นี่ก็ พัฒนา ขึ้นมา เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ในวันนี้ก็วันแม่ครับ อยากบอกว่า ผม รักแม่และพ่อครับ มันก็เขินเหมือนที่หนึ่งพูดครับ ที่จะไปบอกว่ารัก ผมรู้สึกเขินนะครับ และอายด้วย แต่ มันก็จริงใจครับผมมันพูดไม่เก่งแต่จริงใจครับ แล้วก็จะตั้งใจ ว่าจะ พัฒนาตัวเองขึ้น ให้ดี เพื่อโรงเรียนและ พระคุณของพ่อแม่ครับ ที่ได้ให้โอกาสผมมาเรียน ณที่แห่งนี้